และนี่คือการแข่งขันชิงผลไม้มูลค่า 1,850,000 ล้านนะครับหรือว่า 1.8 trillion นะนี่ส่องราคาให้ดูกันเลย 1,850,000 ล้านโอ้พูดยากจัง โดยผู้เข้าแข่งขันของเราก็คือน้องรีบอร์นนะครับทางด้านนี้แล้วก็อันนี้คือหลานพี่เองนะครับน้องเฟ้นทางด้านนี้ซึ่งทั้งสองคนจะเป็นตัวละครใหม่ที่เพิ่งเริ่มเล่นเลยนะครับมีเงินคนละ20 บาทเท่านั้นใครที่สามารถเก็บเงินได้เยอะที่สุดนะครับทำสวนได้เงินเยอะสุดใน1ชั่วโมงเนี่ยจะได้รับผลไม้สุดโหดอันนี้ไปเลยนะครับ 1.85 trillion เยอะที่สุดเท่าที่เคยเจอมาแล้วนะ
โอ้โห
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดครบ1ชั่วโมงแล้วใครมีเงินมากที่สุดจากการทำสวนนะครับเอาผลไม้อันนี้ไปเลยเป็นของรางวัลจะเอาให้กับ ID หลักก็ได้หรือจะเอาไปขายเอาไปแจกใครก็ได้นะครับอ๋อแล้วก็วันนี้นะครับเช่นเคยเรามีของรางวัลมาแจกกันอีกแล้วนั่นก็คือเจ้าดิสโก้บีจำนวน1รางวัลนะครับกติกาง่ายๆเหมือนเดิมเลยใครที่กดไลค์คลิปนี้แล้วก็คอมเมนต์ชื่อตัวละครไว้นะครับเราก็จะสุ่มผู้โชคดีแล้วก็รับดิสโก้บีกันไปเลยง่ายๆแบบนี้เลยนะถ้าเกิดว่าใครดวงดีก็จัดไปดิสโก้บี1ตัวครับผมและการแข่งขันในวันนี้นะครับทั้ง2คนจะได้รับสัตว์เลี้ยงทั้งหมด3ตัวจากพ่อไปนะครับตัวที่1นั่นก็คือแมลงปอนะครับ นี่และตัวที่2ก็จะเป็นกบฟ้านะครับผมส่วนตัวสุดท้ายจะเป็นตั๊กกะแตนนั่นเองนะครับนี่ถือว่าทั้งสองคนออกสตาร์ทด้วยสัตว์เลี้ยงที่เหมือนกันเลยนะครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบและในระหว่างการแข่งขันพ่อจะมีไอเทมคอยช่วยเหลือผู้เข้าแข่งขันทั้งสองตลอดเวลานะครับแบบให้เหมือนกันเลยนะถือว่าเป็นการอำนวยความสะดวกในการแข่งขันครั้งนี้เอาล่ะกติกาง่ายๆเลยจงออกไปปลูกผักและทำเงินให้ได้มากที่สุดครับลุยได้
โอเคครับ
โอ้โหไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับของรางวัลในมือพ่อมันสั่นใหญ่เลยมาดูกันว่าใครจะได้โอ้โหน้องรีบอลเริ่มต้นในการปล่อยสัตว์เลี้ยงลงไปแล้วนะครับมีแมลงปอมีกบฟ้าแล้วก็ตั๊กแตน
ให้แล้วครับ
เช่นเดียวกันกับทางด้านน้องเฟ้นนะครับหลานพี่เองปล่อยสัตว์เลี้ยงลงไปแล้วเหมือนกันเริ่มต้นด้วยการปลูกแครอทนะครับผมแล้วก็เหมือนจะวิ่งไปดูอะไรบางอย่างตรงนู้นนะครับ <laughs> ไม่รู้วิ่งไปทำไมทั้งสองคนตอนนี้เป็นไอดีเริ่มต้นใหม่เหมือนกันนะครับแต่ถ้าเกิดสามารถชนะได้คุณจะกลายเป็นเศรษฐีดีโดแน่นอนแบบเศรษฐีล้านล้านอ่ะเดี๋ยวเรามาดูทางด้านคุณรีบอลกันหน่อยนะครับอันนี้คุณปลูกอะไรครับเนี่ย
สตรอเบอรี่ครับผม
เฮ้ยโอ้โหเริ่มต้นมาด้วยการปลูกสตรอเบอรี่ก่อนเลยเหรอ
ให้แล้วครับผม
โอ้โหทำไมคุณรีบอลเลือกที่จะปลูกสตรอเบอรี่ล่ะครับ
เพราะว่าสตรอเบอรี่มันเก็บได้หลายทีครับ
ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากสำหรับการเริ่มต้นนะครับสตรอเบอรี่ ส่วนทางด้านหลานชายนะครับโอ้โหเลือกที่จะปลูกแครอทแล้วยืนเต้นนะแล้วก็อีเวนต์ผึ้งตรงนี้นะครับมีของต่างๆมากมายที่จะทำให้คุณได้พลิกเกมกันระหว่างการแข่งขันสามารถเอามาซื้อเอามาแลกกันได้นะถ้าเกิดมีน้ำผึ้งคือทำยังไงก็ได้ให้ได้เงินมากที่สุดใน1ชั่วโมงนะครับตอนนี้ผ่านไป3นาทีแล้วครับลูก
ผ่านไปไวยังเลยครับ
แน่นอนรีบอลปลูกสตรอเบอรี่3ต้น ระหว่างนี้เดี๋ยวขอถามหลานชายก่อนนะครับว่าถ้าเกิดได้ผลไม้ราคา 1.8 trillion นี้ไปจะเอาไปทำอะไรครับโอ้เขาบอกว่าจะเอาไปให้กับน้องชายเขาโอ้โห จะเอาไปให้กับรีบอร์นนะครับโอ้โหคุณรีบอร์นอย่างนี้คุณยังอยากแข่งขันอยู่ไหมครับเนี่ย
โอ้โห อ๋อไม่แข่งต่อดีกว่าครับ <laughs> หยอกครับหยอกครับ
โอ้โหพี่เฟนเขาบอกเขาชนะเขาจะเอาให้น้องเขานะครับสุดยอดไปเลยแล้วทางด้านคุณรีบอร์นล่ะครับคุณจะเอาผลไม้ 1.8 trillion เนี่ยไปให้ใครครับ
ผมจะเอาไปขายครับแล้วเอาเงินมาแบ่งกับพี่เฟนครับผม
เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันได้ผลประโยชน์ทั้งคู่เลยนี่หว่า
ครับพ่อมีแต่เสียกับเสียครับผม
โอ้โห โอ้อย่างนี้ก็เท่ากับว่าทั้งสองคนปรารถนาดีต่อกันนะครับแต่ว่าเกมการแข่งขันไม่มีพี่น้องนะครับใครแพ้จะโดนถ่ายรูปนะครับผมแล้วก็เอาไปประจาน
ฮะ
<laughs> หยอกหยอก ล้อเล่น โอ้ตอนนี้คือเขามาดูเมล็ดผักกันใหญ่เลยนะครับสองพี่น้องพวกเขาแข่งขันตอนนี้มีแครอทขายสตรอเบอรี่ขายบลูเบอรี่ขายนะครับ orange tulip เอ้ยอันนี้แนะนำเลยนะครับ orange tulip ราคาดีนะครับ น้องรีบอลหว่านไปแล้วนะครับ4เมล็ดถือว่าไอหมอนี่มันเอาเรื่องว่ะตัดมาที่ทางสวนของหลานชายนะครับเลือกที่จะปลูกแครอทเหมือนเดิมยังไม่ลงเมล็ดอื่นเลยนะนี่อาจจะเป็นสูตรลับของเขาหรือเปล่าตามข้อมูลที่เราได้มานะครับรู้สึกว่าน้องรีบอลเนี่ยจะเล่นน้อยกว่าพี่ชายเขานะครับแบบนี้นั่นหมายความว่าน้องเฟ้นจะมีประสบการณ์การปลูกผักมากกว่า แต่ว่าตอนนี้เงินของรีบอลนำไปก่อนนะครับ 1,040 ส่วนน้องเฟ้นมีอยู่9บาท <laughs> เฮ้ยมันเริ่มแปลกๆแล้ว เดี๋ยวรออีกสัก5นาทีเรามาดูกันว่า2คนนี้ใครจะทำเงินได้มากกว่ากันแต่อย่าลืมนะครับเส้นชัยอยู่ที่1ชั่วโมงครบ1ชั่วโมงเมื่อไหร่ทุกคนจะต้องหยุดปลูกหยุดเก็บทันทีนะครับผม
ครับผม โอ้สวนสวยจริงๆเลยนะครับเนี่ยผมกดไลค์ให้เลย
อ๋อเดี๋ยวนี้มันมีระบบกดไลค์สวนนี่หว่าอ่ะไลค์ด้วยไลค์ด้วยอ่ะอันนี้คุณมาส่องคู่แข่งเหรอครับคุณรีบอล
ใช่ครับผม
คู่แข่งคุณเขาดูชิลมากเลยนะครับเขาเต้นอย่างเดียวเลยเนี่ย เมื่อกี้เหมือนน้องเฟ้นจะบอกว่าที่เขาพยายามปลูกแต่แครอทเนี่ยมันเป็นสูตรลับของเขานะครับทางบ้านไม่ต้องตกใจนะโอ้โหแล้วตอนนี้มีโกโก้ขายอยู่นะครับ2.5 ล้านนี่ถ้าเกิดใครเก็บเงินได้ก่อนนี่ได้เลยนะ
<laughs> 1 ชั่วโมงไม่ได้หรอกมั้งครับ
แล้วก็อุ้ยแตงโมแตงโมขายแตงโมขายเอาว่า 2,500 2,500มีกันไหมโอ้โห
โห
หลานมี9บาทลูกมี500นี่พ่อแข่งด้วยได้ไหม ดูเหมือนว่าน้องรีบอลตอนนี้จะต้องการเงินไปซื้อบัวรดน้ำมากๆเลยนะครับเพราะว่าแตงโมของเขาติดโก1ผลอุ้ยโอ้โหแล้วก็มีแครอทยักษ์ว่ะโอ้ดวงดีจัดตอนนี้คุณรีบอลมีเงินซื้อบัวรดน้ำไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
บัวรดน้ำราคาเท่าไหร่นะ
50,000นะครับ
โอ้โหมีอยู่76บาทนะครับลูกชายพี่ส่วนทางหลานชายดูเหมือนเขาจะไม่ค่อยอยากได้บัวรดน้ำเพราะว่าเขาเลือกที่จะปลูกแครอทแล้วก็สตรอเบอรี่นะครับมันโตเร็วอยู่แล้วเฮ้ยหรือว่านี่คือเคล็ดลับของเกษตรกรรุ่นพี่
เฮ้ย
เอาล่ะอีก1นาทีจะครบ10นาทีแล้วนะครับตอนนี้ทุกคนมาหาพ่อได้เลยพ่อมีสัตว์เลี้ยงตัวนี้จะมอบให้ทั้งสองคนครับ นี่คือผึ้งนะครับผึ้งน้อยความสามารถของมันก็คือจะผสมเกสรได้นะครับผลไม้ในสวนของพวกคุณเนี่ยจะติด pollinate แล้วเอาไปแลกน้ำผึ้งได้ นี่ครับเอาไปเลยครับ
ขอบคุณครับ
ไปคนละตัวทีนี้ทุกคนต้องเลือกแล้วว่าจะเอาสัตว์เลี้ยงตัวไหนออกและเอาผึ้งไปแทนแต่ดูแล้วน่าจะเอากบออกกันนะใช่ไหม
อ๋อผมเอาตั๊กแตนออกครับ
เฮ้ย
คิดว่าตอนนี้กบน่าจะจำเป็นกว่าครับ
ส่วนทางน้องเฟ้นนะครับเลือกที่จะเอากบออกไปและเก็บตั๊กแตนไว้วิธีการของหลานชายก็คือปลูกพืชให้มันอยู่เป็นกลุ่มเดียวกันนะครับเวลาตั๊กแตนมันทำงานมันจะโดนหลายๆต้นเฮ้ยเอาว่า
เฮ้ยเอาจัด
<laughs> เอาจัด <laughs> เอาละครับเดี๋ยวครบ20นาทีนะครับกรรมการคนนี้จะไปปักสปริงเกอร์ godly ให้กับคุณนะครับเพราะฉะนั้นขอให้ผู้เข้าแข่งขันเตรียมตัวให้พร้อมด้วยจะปลูกผักยังไงก็ได้เดี๋ยวกรรมการจะไปวาง godly ให้1อันเข้าใจไหมครับ
เข้าใจครับในนาทีที่20เหรอครับ
ใช่ครับ
ใกล้ถึงหรือยังครับ
อีก7นาที
โอเคครับผม
โอ้โห เดี๋ยวนะ อะไรวะเนี่ยต้นแอปเปิลเหรอ <laughs> โอ้รีบอลดูดิ
โอ้ what the
โคตรใหญ่นะครับน้องเฟนอยากจะให้วาง godly ตรงไหนครับอ๋อโอเคตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ใช่ไหมได้ตรงนี้นะ เรียบร้อยครับต่อไปก็ตาของน้องรีบอล
ตรงนี้ครับ
เรียบร้อย
ระวางเมล็ดแอปเปิลลงไปแล้วครับ
โอ้โหคือวางสปริงเกอร์แล้ววางแอปเปิลเลย
ใช่แล้วครับผม
ตอนนี้รีบอลมี150,000ก็น่าจะซื้อบัวรดน้ำได้แล้วนี่
ใช่แล้วครับผมไปซื้อก่อนแล้วกันครับ
เอาว่ะแต่สิ่งที่น่าตกใจมากๆเลยก็คือขนาดของต้นแอปเปิลในสวนหลานชายนะครับมันใหญ่เบิ่มมากๆ ใหญ่มากเลย ปัญหาก็คือตอนนี้เขาจะขึ้นไปเก็บผลไม้ยังไงนะครับ
นั่นน่ะสิ
ตรงนี้อาจจะต้องปลูกพวกมะเขือเทศย้ายพวกมะเขือเทศไปไว้ใต้ต้นนะครับแล้วก็กระโดดเก็บเอา น่าจะแก้ปัญหาได้แต่นั่นก็ต้องใช้เงินในการซื้อโทเวลสำหรับเคลื่อนย้ายเฮ้ยนี่คือข้อเสียของต้นใหญ่สินะ โอ้โหแล้วมาดูทางสวนน้องรีบอลต้นเล็กกระจิ๋วเดียวนะครับ
โหแต่มันก็เก็บง่ายนะครับโอ้โหแล้ว pumpkin seed ขายด้วยครับ
ใช่หรอโอ้โหฟักทองขายเอาล่ะอย่างนี้ใครซื้อไปปลูกก่อนนะครับอาจจะรวยก่อน pumpkin ราคา 3,000 โอเค มาดูกันว่าเขาจะเอาไปปลูกและสร้างรายได้กันยังไง เอาล่ะและตอนนี้ก็ผ่านไป30นาทีนะครับทั้งสองคนโอ้โห สวนของหลานนะครับต้นแอปเปิลยักษ์เติบโตอย่างเต็มที่แล้วมีผลออกมามากมายแต่ผลเล็กมาก <laughs> ส่วนทางด้านของน้องรีบอลนั้นเป็นไงบ้างครับลูก
ผมมีแอปเปิลทอง2ลูกครับผม
เฮ้ยโอ้โหดวงดีจังวะ
ลูกนี้ขายได้20,000ครับส่วนลูกนี้ขายได้200,000ครับ
โอ้โหคือไอ้ต้นแอปเปิลเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ครับผม
โอ้โหรีบอลมากับดวงนะครับหรือไม่ก็เป็นเพราะแมลงปอที่ทั้งสองคนมีเอาล่ะในเมื่อครบ30นาทีนะครับพ่อมีตัวช่วยพิเศษให้มาหาพ่อได้เลยครับ
โอเคครับผม
ตัวช่วยก็คือผลไม้ pollinate หนัก10กิโลครับเอาไป
โอ้ขอบคุณครับ
หนัก10กิโลห้ามขายนะครับห้ามขายทั้งสองคนต้องเอาไปแลกน้ำผึ้งเท่านั้นไปแลกให้พ่อเห็นเลยใครขายถือว่าขี้โกงเฮ้ยรีบอลทำอะไรอ่ะ
อ๋อเช็คราคาเฉยครับเช็คราคาครับ
อ๋อ ห้ามขายนะเพราะส่องเงินลูกอยู่นะ
89 ล้าน <laughs>
<laughs> อย่าขายอย่าขาย แลกเลยแลกเลยโอเค เพราะฉะนั้นนะครับแต่ละคนจะมีคนละ10แต้มน้ำผึ้งในร้านค้าตอนนี้มี กาชาขายนะครับแล้วก็มีเมล็ดลาเวนเดอร์ขายแล้วก็ มีพวกของแต่งนะของแต่งไม่น่าจะซื้อกันลูกจะซื้ออะไรครับ
คุณจะเลือกอันไหนผมจะเลือก Power Seed Hack ครับ
เฮ้ยโอ้โหรีบอลเลือกที่จะเดิมพันกับการวัดดวงนะครับ และดูเหมือนทางด้านหลานชายก็จะซื้อกาชาเหมือนกันนะครับเปิดได้อะไรวะเนี่ย อ๋อกุหลาบโอเคแล้วลูกล่ะครับเปิดได้อะไร
Pink Lily ครับผม
Pink Lily เหรอ
ก็คนมันมากับดวงอะนะ mythic อะครับ
โอ้โหอีกคนได้ uncommon อีกคนได้ mythic ทำไมรีบอลดวงดีจังเลย ตอนนี้ผ่านไป33นาทีแล้วครับคุณรีบอลคุณอัปเดตหน่อยครับส่วนคุณเป็นไงบ้าง
มีแค่นี้ครับ
มีต้นไม้แค่นี้เหรอ
ครับผม
คือคุณมีแค่ฟักทองกับแอปเปิลเนี่ยนะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ผมก็จะปลูก Pink Lily ครับแล้วก็รดน้ำไปเลย5 อัน
โอ้โห โอ้โหต้นสูงเลยว่ะ โตไวทันใจเพราะใส่เสื้อแอมนูบก็เดี๋ยวมารอดูกันว่า
เก็บได้แล้วนั่น
Pink Lily ของคุณรีบอลจะทำเงินได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้คุณรีบอลมีเงินอยู่ 340,000 ในขณะที่คุณเฟนนะครับผู้เข้าแข่งขันอีกคนนึงมี 27,000 แต่ที่มีเงินน้อยน่าจะเป็นเพราะว่าลงผักเยอะมากนะครับโอ้โหเต็มสวนเลยผ่านไป34นาทีตอนนี้คุณรีบอลเหมือนจะออกนำไปก่อนค่อนข้างเยอะมาดูว่าคุณเฟนจะพลิกเกมได้ไหม โอ้แล้วนี่ ฟักทองเคลือบทองเหรอ
โอ้นั่นจะแพงนะครับนั่นน่ะ
ใช่ไหมไหนลองขายหน่อยครับจากเงินตอนนี้มีอยู่ 32,000 จะได้ โอ้โห 240,000แสดงว่าไอ้ฟักทองเมื่อกี้น่าจะขายได้ประมาณ 200,000 กว่าๆเลยนะเอาว่าตีตื้นว่ะตีโอ้โหเต้นเต้น
ผมก็มีครับไม่ต้องดีใจผมก็มี
เฮ้ยของรีบอลติดอะไรบ้างอะ
โกแล้วโพลิเมตครับขายได้269,000ครับผม
โอ้โหเงินรีบอลดีดไปที่ 590,000 นะครับหนีน้องเฟ้นไปอีกเอาว่ะเริ่มดุเดือดและผ่านไป35นาทีตึงกันขนาดนี้แล้วนะครับช่วงหลังๆนี่เงินมันจะเริ่มหาง่ายขึ้นเพราะว่าเงินเนี่ยมันอยู่ในอากาศอยู่ที่ว่าคุณจะคว้ามันมาได้หรือไม่อันแน่ โอ้เดี๋ยวนะน้องเฟ้นเอาอะไรมาวะน่ะน่าจะเป็นฟักทองติดโกแล้วก็ pollinate ด้วยนะครับกำลังจะเอาไปขายไหนดูซิว่าได้เท่าไหร่เงินของเขาจาก 350,000 กลายเป็น 820,000เฮ้ยเดี๋ยวรีบอลเอาอะไรมาขายอ่ะ
เป็นดอกพิงค์ลิลลี่สีทองครับที่ผมเพิ่งจะได้มาเมื่อกี้เลย
เฮ้ยขายได้เท่าไหร่อ่ะ
มาดูกันครับ
โอ้โหตอนนี้หลานก็มาจ้องเลยนะ
กด
<laughs> ผู้เข้าแข่งขันมาจ้องกันแล้วเท่าไหร่
ขายเลยครับจังหวะนี้ โอ้โหให้ภาพอธิบายให้ภาพมาอธิบายครับ
<laughs>
<laughs>
โอเคจากเมื่อกี้รีบอลมีเท่าไหร่นะ 900,000 นะครับตอนนี้เปลี่ยนเป็น9 ล้าน <laughs> โอ้โหมากับดวงจริงๆนะครับน้องรีบอร์ในวันนี้การแข่งขันคือคุณดวงดีเกินไปอ่ะแต่ว่ายังไม่หมดเวลาครับคุณเฟ้นอย่าเพิ่งยอมแพ้ไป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  เอาล่ะตอนนี้เหลืออีกแค่5นาทีนะครับครบ5นาทีนี้เมื่อไหร่การแข่งขันจะยุติลงทันทีและคนที่มีเงินเยอะกว่าจะเป็นผู้ชนะรีบอนกับพิงลิลลี่ของเขาแล้วก็หลานชายกับต้นรีแลก <laughs> ที่ยืนเต้นอยู่ตรงนี้เงินที่ห่างกันถึง10ล้านนะครับน้องเฟนต้องเดิมพันทุกอย่างไว้กับรีแลกต้นนี้ต้นเดียว โอ้เดี๋ยวนะมันมีต้นเล็กเอาลองไปขายดูครับเผื่อได้เงินไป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 ต้นเล็กๆติดโกแบบนั้นน่าจะขายได้เยอะอยู่มั้ง โอ้โหได้เพิ่มมาเป็น 1.5 ล้านนะครับแต่ก็ยังห่างไกลกับน้องรีบอน <laughs> ที่นำไปแล้ว19 ล้าน <laughs> เมื่อกี้คุณขายอะไรไปครับคุณรีบอนทำไมคุณมี19 ล้านอีกแล้วอ่ะ
ผมไม่มั่นใจเหมือนกันครับเมื่อกี้ผมปลูก orange tulip ครับผมตอนแรกผมมีอยู่11 ล้านอยู่เลยครับ
อ๋อนี่คือคุณกดขายทั้งตัวอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
โอ้โห คุณจะรวยขึ้นไปอีกอ่ะเนี่ยคุณมี19ล้านในขณะที่คู่แข่งมี 1.4 ล้านเฮ้ยเดี๋ยวคนดูเขาก็หาว่าพ่อแอบช่วยลูกอันนี้คือพี่ไม่เคยช่วยนะครับคือเขาดวงดีอ่ะมันช่วยไม่ได้จริงๆในขณะที่น้องเฟ้นตอนนี้ก็ได้แต่ลุ้นว่าต้นรีแลกของเขาจะติดทองคำหรือเปล่านะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้พี่ปิดไมค์อยู่นะครับคือจะบอกว่าน้องเฟ้นเนี่ยสู้น้องรีบอร์นไม่ได้เลยนะเนื่องจากว่ารีบอร์นเนี่ยดวงดีเกินไปนะครับยังไงผลการแข่งขันก็คือรีบอร์นชนะชัวร์ๆแต่เราจะมาแกล้งลูกชายกันนะครับ นี่มาเลยมาเลยตอนนี้รีบอร์นกับพี่ชายของเขากำลังคุยเล่นกันอยู่นะครับจังหวะนี้พี่จะแอบเอาต้นรีแลกในสวนพี่นะครับไปให้น้องเฟ้นโอเคเดี๋ยวเราเอาเป็นต้นแถวๆนี้แล้วกันนะครับต้นรีแลกพี่มีเยอะอยู่เอาเป็นต้นที่มันติดโกติด pollinate celestial ติดช็อคติด frozen โอเคอันนี้แพงแน่เอาต้นนี้แล้วกัน รีบอร์นน่าจะไม่สงสัยนะเพราะว่าพี่ชายเขาปลูกต้นรีแลกอยู่ แล้วจังหวะนี้หลานพี่ยืนซื้อเกียร์อยู่ยัดใส่มือเลยนะครับเอาไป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 เลยเอาไปเลยนี่ทักไปบอกแล้วนะครับว่าจะแกล้งรีบอร์นกันนะครับเก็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 บ โอ้โหแล้วรีบอร์นเดินมาแบบมาด่าพี่เขาว่าไก่ <laughs> อ๋อที่สองคนที่สนิทกันนะครับมีการด่ากันว่าไก่ได้ด้วย เดี๋ยวมารอดูตอนรีบอร์นเห็นเงินพี่เฟนนะครับหลังจากขายสิ่งที่เราให้ไปว่ารีบอร์นจะตกใจแค่ไหนเนี่ยอีก2นาทีรู้ผล เอาละครับตอนนี้เหลืออีกแค่10วินาทีนะครับทุกคนหยุดปลูกหยุดเก็บนะครับเหลือไว้แค่ผลไม้สุดท้ายในมือเท่านั้น5 4 3 2 1โอเคหยุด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 เลยนิ่งเลย รีบอลดอกสุดท้ายในมือคือ
ดอกพินลิลลี่สีทองครับผม
โอ้โห มั่นใจจัดอมไมค์ซะด้วยเสียงดังเชียร์อ่ะน้องเฟ้นนะครับน่าจะเป็นดอกรีแลกใช่ไหมเห็นปลูกรีแลกอยู่ตอนนี้มี 8.4 แล้วนี่ดอกสุดท้ายในมือครับควักออกมาครับอ่าฮ่าโอ้โหรีบอลของเขาติดไอ้นี่ด้วยว่ะโกแล้วก็ติดน้ำแข็งด้วยครับลูกคิดว่าไงอ่ะ
ผมว่าก็ไม่เท่าไหร่นะครับผมน่าจะแพงกว่า
น้องรีบอลมี18ล้านนะครับตอนนี้แล้วก็น้องเฟ้นมี 8.4 ล้านเอาล่ะรีบอลขายก่อนเลยครับลูก
โอเคครับผม
มาลุ้นกันมาลุ้นกันได้เท่าไหร่ครับ
9,030,000ครับผม
โอ้โหเอาว่าพิงค์ลิลลี่ของเขานะครับอันนี้ขายเป็นดอกที่เท่าไหร่ละ
ดอกที่นับผมไม่ได้นับอะครับพ่อ
โอ้โหหลายดอกเลยใช่ไหมจนรวย28ล้านเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคงั้นมาดูทางฝั่งหลานนะครับดูเหมือนจะเป็นดอกรีแลกมีติด mutate น้ำแข็งด้วยลองขายดูนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าจะขายได้เท่าไหร่นะครับคุณรีบอล
มาดูกันครับ
เอาเลยครับ โอ้โหดูเงินคุณเฟ้นตอนนี้สิครับ
เฮ้ยได้ไงอ่ะ
156 ล้านคุณรีบอลคุณเห็นไหมครับรีแลกเมื่อกี้แพงมาก100 กว่าล้านเลยนะครับคุณสุดยอดมากเลยโอเต้นด้วยโอเต้นอีกแล้ว
โอ้อึ้งมากเลยครับ
ก่อนหน้านี้คุณบอกเขาว่าเขาไก่ด้วยใช่ไหมผมเห็น
ไม่เคยบอกนะครับ
<laughs> เอ้ยอย่างนี้คนที่จะได้รับผลผลิตราคา1,800,000,000 ล้านอันนี้ไปก็คือคุณเฟ้นอย่างนั้นหรอ
ไม่
<laughs>
โอ้ไม่
โอ้โหคุณเฟ้นสามารถพลิกกลับมาเอาชนะได้แบบขาดลอยนะครับด้วยดอกรีแลกท่าไม้ตายของเขาเอาเป็นว่าพ่อเฉลยเลยดีกว่า <laughs> จริงๆแล้วไอ้ดอกรีแลกสุดท้ายของพี่เฟ้นคือของพ่อเองครับลูก
เฮ้ยผมว่าแล้ว
อ๋อนี่ลูกสงสัยอยู่แล้วใช่ไหม
สงสัยอยู่แล้วสิครับ
โอ้โหอยู่ดีพี่เฟ้นกลับมาพลิกเอาชนะได้ไงจริงๆแล้วพ่อแกล้งลูกเองแหละครับ
อ๋อ เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นอย่าต่อยพ่อนะ เอาล่ะและนี่ก็คือการแข่งขันทั้งหมดในวันนี้นะครับผู้ชนะคือน้องรีบอลส่วนน้องเฟ้นที่เป็นผู้แพ้นะครับถึงจะไม่ได้อะไรแต่ก็รีบอลจะเอาของรางวัลไปแบ่งให้กันเป็นอะไรที่น่ารักมากสุดท้ายการแข่งขันนี้ก็ได้มิตรภาพกลับไปทั้งสองคนนะครับแต่เมื่อกี้ตอนแข่งเห็นด่ากันไก่ๆด้วยนะพอเห็น
ไม่มีครับไม่เคยด่าครับไม่มีไม่มีครับไม่มี
แล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วจะมาแข่งให้ดูกันอีกภารกิจสุดมันแบบนี้นะและก่อนที่จะจากกันไป คืนสัตว์เลี้ยงพ่อมาก่อนครับ <laughs>
เอิมไปแล้วครับ
เฮ้ยโอ้โห โอ้ยหลานคืนแล้วนะครับลูกคืนมาลูกคืนมาเลยคืนมาให้หมดเลยเอ้ย
อ๋อก็ได้ครับก็ได้ครับผมเอาไว้ครับเอาไว้ครับ
โอ้โหจะบิดพ่อซะแล้ว
ครับผม
เอ้ยเดี๋ยวนะลูกลืมแมงปอป่ะครับแมงปอจากลูกอะฮะ
อ๋อไม่ลืมนะครับ
เฮ้ยพ่อยังไม่ได้แมงปอคืนเลยอะลูกคืนแล้วแน่เหรอครับ
คืนแล้วครับ
เฮ้ยไม่เห็นมีในตัวพ่อเลย
งั้นผมไปก่อนนะครับ
ครับเฮ้ย